ในบทนี้เราจะกล่าวถึงเครื่องมือทางคอมบินาทอริกอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าฟังก์ชันก่อกำเนิดนะครับ ก่อนที่จะกล่าวว่าฟังก์ชันก่อกำเนิดอะไรก็ ขอบอกกล่าวไว้ก่อนว่าฟังก์ชันก่อกำเนิดนี่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานมากนะครับ จะเห็นว่า เดอมูฟนะครับก็ใช้ ตั้งแต่ปีพศสองพันสองร้อยหกสิบสาม ออยเลอร์นะครับแล้วก็ลาลาปาส ที่มีชีวิตอยู่ประมาณพศสองพันสองร้อยกว่านะครับถึงสองพันสามร้อยกว่า ก็ได้พัฒนาแนวคิดอันนี้อย่างเป็นระบบ ที่บอกกล่าวในลักษณะนี้เพื่อให้ทราบว่า พวกการที่ เครื่องมือต่างๆที่เราอาจอาจจะดูว่ามันซับซ้อนอย่างนี้มัน ถูกคิดค้นมาตั้งหลายร้อยปีแล้วโดยคนที่เราเรียกว่าคนโบราณก็ได้ดังนั้น ในการที่ คนในช่วงนั้นสามารถที่จะเข้าใจได้นะครับก็ไม่ได้เป็นการเหลือบ่ากว่าแรง พวกเราที่จะทำความเข้าใจนะครับ อันนี้มันอาจจะในการศึกษาสำหรับคนที่ศึกษาเริ่มแรกเราอาจจะรู้สึกว่ามันมีความ นามธรรมค่อนข้างสูง เพราะว่าในหลักการนับทั่วๆไปนี่มันยังเห็นหน้าเห็นตาเห็นวิธีการนับนะครับตัวนี้มันเป็นเหมือนกับ เรามี ฟังก์ชันขึ้นมานะครับมีฟังก์ชัน ขึ้นมามีการดำเนินการอะไรต่างๆข้างในนั้น แล้วหลุดออกมาเป็นคำตอบได้นะครับ ด้วยความที่มันมีลักษณะที่อ่า มันอาจจะ ต้อง ทำความเข้าใจนิดนึงซึ่งผมก็จะใช้เวลาใน การที่จะทำให้คนฟัง มีความเข้าใจที่ ที่ไปที่มานะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์แล้วก็นอกจากนั้นยังช่วย จัดการกับปัญหาการนับบางปัญหา อาจจะจัดการได้ดี กว่าวิธีการอื่น ก็อาจจะเป็นได้หรืออาจจะ อาจจะอาจจะเท่าๆกันแต่ว่าสามารถที่จะคำนวณโดยที่เรามีเครื่องมือเช่น โปรแกรมคอมคอมพิวเตอร์มาช่วยในการคำนวณ ได้โดยใช้ฟังก์ชันก่อก่อกำเนิดนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับฟังก์ชันก่อก่อกำเนิดโดยผ่านตัวอย่างก่อนนะครับ ในการที่เราเลือกตัวอักษรสามตัวนะครับอาจจะเป็นอักษร A B และ C นะครับให้ A ตัวนี้มีหนึ่งตัวนะครับ B มีสองแล้วก็ C มีสามตัวตามลำดับ ทีนี้เราต้องการที่จะ นำอักษรสามตัวในนี้มา เนื่องจากว่าตัวมันมีน้อยนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลย เราแค่มาแจงนับก็ได้นะครับ A นี่หยิบมาเต็มที่เลยได้หนึ่งนะครับ หยิบ B มาเต็มเต็มที่ได้สองรวมรวมกันเป็นสามดังนั้นวิธีการหนึ่งก็มี A B B นะครับ มี A B C มี A C C นะครับ หลังจากที่มี A เต็มที่ก็คือหนึ่งตัวแล้ว ลองไม่มี A บ้างนะครับ B เต็มเต็มที่มีได้สองตัว B B C นะครับ ก็ ครบกรณีที่ B สองตัวแล้วเราก็ไป B หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ B C C ถัดไปนะครับ ไม่มี A ไม่มี B ก็เหลือแต่ C C C ซึ่งมีสามตัวได้ ตัวนี้ก็จะมีวิธีเลือกทั้งหมดหกวิธี ถัดไปนะครับ คราวนี้เราจะลองเปลี่ยนวิธีดูเพื่อที่จะนำสู่สิ่งที่เรียกว่าฟังก์ชันก่อกำเนิดนะครับ เราให้ฟังก์ชันสำหรับ A คือหนึ่งบวก A ทำไมถึงเป็นหนึ่งบวกบวก A ไอ้เจ้าหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือจริงๆก็คือ A กำลังศูนย์นะครับ บวก ไอ้เจ้า A ก็คือ A กำลังหนึ่ง A กำลังศูนย์ก็เหมือนกับมี A อยู่ศูนย์ตัวนะครับ A กำลังหนึ่งมี A อยู่หนึ่งตัว ฟังก์ชันสำหรับ B นะครับก็มีหนึ่งนะครับก็คือ B กำลังศูนย์มี B อยู่ศูนย์ตัว B อยู่หนึ่งตัวแล้วก็ B อยู่สองตัวก็คือ B B กำลังสอง ในทำนองเดียวกันฟังก์ชันสำหรับ C มันก็จะเป็นหนึ่งบวก C บวก C กำลังสองบวก C กำลังสาม คราวนี้ในการแก้ปัญหานะครับเราก็เอาฟังก์ชันสามตัวนี้มาคูณกัน เนื่องจากสิ่งที่เราต้องการหานะครับก็คือ ตัวอักษรที่เลือกมาสามตัวนะครับตัวที่ เทียบเท่าได้ก็คือพจน์ที่มีดีกรีรวมเป็นสามนะครับรวมกันก็อาจอาจจะมี A B กำลังสองนะครับ A คูณกับ B กำลังสองคูณกับหนึ่ง ก็เหมือนกับเลือก A หนึ่งตัว B สองตัวแล้วก็ C ศูนย์ตัวนะครับ ก็มี A B C นะครับ A B คูณกับ C A B และ C อย่างละตัว หรือ A C กำลังสองได้จาก A คูณกับหนึ่งก็คือ B ศูนย์ตัวแล้วก็คูณกับ C กำลังสองก็คือ C สอง สองตัวนะครับ ก็ หา ที่มันมี ดีกรีรวมเป็นสามนะครับซึ่งแต่ละตัวอย่าง A B กำลังสองก็จะสอดคล้องกับ A B B A B C สอดคล้องกับ A B C นะครับ ก็ ทุกพจน์ที่มีดีกรีรวมเป็นสามมันก็จะสอดคล้องกับ การเลือกตัวอักษรมาสามตัวนะครับ ตามนี้ แต่ว่าบางครั้งนะครับเราก็ไม่ต้องการจะรู้หรอกว่า ในการเลือก อักษรทั้งสาม สามตัวนี้ต้องมี A กี่ตัว B กี่ตัว C กี่ตัวเราต้องการแค่จำนวนนะครับเพื่อให้การคำนวณมันทำได้ ง่ายง่ายขึ้นและนับได้ง่ายง่ายขึ้นเราก็เปลี่ยนตัวแปรต่างๆทั้ง A ทั้ง B และ C ออกมาเป็น x นะครับ พอมันเป็นตัวตัวแปรเดียวอะไรต่างๆมันจะง่ายง่ายขึ้น จากเดิมเรามี หนึ่ง บวก a นะครับหนึ่งบวก a ก็กลายเป็นหนึ่งบวก x หนึ่งบวก x นี้จะเป็นฟังก์ชันก่อกำเนิดของ a ฟังก์ชันสำหรับ b ที่แต่เดิมคือหนึ่งบวก b บวก b กำลังสองก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองนะครับตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันก่อกำเนิดของ b และฟังก์ชันสำหรับ c ก็แปลงมาเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันก่อกำเนิดของ c จากนั้นเราก็เอาฟังก์ชันก่อกำเนิดของทั้งสามตัวนี้คูณกันก็จะเป็นฟังก์ชัน ก่อกำเนิดในการเลือกตัวอักษรนะครับ กี่ตัวก็แล้วแล้วแต่ทีนี้ถ้าเราต้องการดูการเลือกตัวอักษร สามตัวนะครับเราก็ไปดูจำนวนพจน์ ของ x กำลังสามนะครับหรือกล่าวเป็นภาษาคณิตศาสตร์ก็คือคูณไปแล้ว สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสามคืออะไรนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมา บอกกล่าวกันว่าฟังก์ชันก่อกำเนิด คืออะไรนะครับ ฟังก์ชันก่อก่อกำเนิดนะครับฟังก์ชันก่อกำเนิด จริงๆแล้วมันมีสองอย่างฟังก์ชันก่อกำเนิด ตัวนี้แบ่งเป็นฟังก์ชันก่อกำเนิดสามัญ ก่อกำเนิดสามัญ แล้วก็จะเป็นฟังก์ชันก่อกำเนิดเชิงชี้กำลัง นะครับ เนื่องจากว่าฟังก์ชันก่อกำเนิดสามัญ มันมาก่อน นะครับมันก็เหมือนกับเป็นหนังภาคแรกนะครับ ดังนั้นบางบางทีเราก็จะไม่เรียกเต็มเราก็จะเรียกแค่ฟังก์ชัน ก่อกำเนิดเนาะภาคภาคแรกนี่เราอาจอาจจะไม่เรียก คำต่อเหมือนกับอ่าอะไรดี ตอนนี้หนังอะไรที่ฮิตๆนะครับสมัยก่อนก็อาจจะเป็นแรมโบ้นะครับภาคภาคแรกก็แรมโบ้เฉยๆนะครับ ภาคสองก็อาจเป็นแรมโบ้สองแรมโบ้สามนะครับ ก็แต่ว่าพอ ย้อนกลับมามีหลายแรมโบ้แล้วเราก็อาจจะเรียกแรมโบ้หนึ่งนะครับก็ ก็ลองดูตาม บริบทว่าพอพูดถึงฟังก์ชันก่อก่อกำเนิดนี่มันหมายถึงฟังก์ชันก่อกำเนิดสามัญใช่ไหมนะครับ โอเคนะครับ ฟังก์ชันก่อกำเนิดสามัญ หรือ ordinary generating function นะครับ หรือเรียกอย่างย่อว่าฟังก์ชันก่อก่อกำเนิดคืออะไร ฟังก์ชันก่อกำเนิดตัวนี้มันจะต้องสัมพันธ์กับลำดับของจำนวนจริงนะครับ ลำดับของจำนวนจริงของเราพจน์แรกจะเริ่มจาก เอ ศูนย์ นะครับ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง ไปเรื่อยๆนะครับ ฟังก์ชันก่อกำเนิดมันก็จะเป็นอนุ อนุกรมกำลังนะครับ เอา เอ ศูนย์ ไปคูณกับ x กำลังศูนย์ x กำลังศูนย์ก็คือ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง ไปคูณกับ x กำลังหนึ่งก็เป็น เอ หนึ่ง x เอ สอง คูณกับ x กำลังสองนะครับ a a ห้อย k ก็จะไปชนกับ x กำลัง k นะครับ ก็เขียนอยู่ในรูปของ summation ได้ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าเราจะมีการแปลง ฟังอนุกรมกำลังให้กลับมาอยู่ในรูปของฟังก์ชันในรูปของสูตรปิดนะครับ แต่ว่าบางครั้งอ่ะ บางครั้งถ้า x มีค่า ที่เป็นแบบหนึ่งมันอาจจะได้ฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบแบบหนึ่งมันไม่ได้ฟังฟังก์ชันนั้น นะครับ เนื่องจากว่า ถ้าเป็นภาษาคณิตศาสตร์ก็คือมันไม่อยู่ในช่วงของการลู่เข้านะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าเราศึกษาเพื่อนำไปใช้กับการการนับ ถ้าเราศึกษาในคณิตศาสตร์แขนงอื่น เราต้องบอกบอกด้วยว่า x เป็นอะไร แต่ว่าสำหรับ สำหรับในเรื่องของเรานะครับ เราก็จะจะถือว่า x ของเราจะอยู่ในช่วงของการลู่เข้าของ ฟังก์ชันนั้นๆเลย โดยไม่ต้องไปหาว่ามันคืออะไร เดี๋ยวจะไปอธิบาย ตรงตรงนี้อีกนะครับใน ในตัวอย่าง บางตัวอย่างนะครับ จงหาฟังก์ชันก่อกำเนิดของลำดับ หนึ่ง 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 มีหนึ่งอยู่ ห้าตัวแรก นอกนั้นเป็นศูนย์หมดนะครับ ในรูปของสูตรปิด คราวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็เรียง มันชนกับอะไรบ้าง เราก็จะมี หนึ่งตัวแรกชนกับ x กำลังศูนย์ก็คือหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปชนกับ x ตัวถัดไปชนกับ x กำลังสอง ถัดไป x กำลังสาม ตัวถัดไป x กำลังสี่ นอกนั้นนะครับ นอกนั้นตัวที่เหลือ มันเป็นศูนย์นะครับ มันเป็นเป็นศูนย์คูณกับอะไรก็ได้ได้ศูนย์ ดังนั้นสิ่งที่เราเราได้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งคูณ x บวกหนึ่งคูณ x กำลังสองบวกหนึ่งคูณ x กำลังสามบวกหนึ่ง คูณ x กำลังสี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น f x เท่ากับหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองบวก x กำลังสามบวก x กำลังสี่ซึ่งที่จริงถ้าไม่ใช่ฟังก์ชัน อ่ะขออภัย ถ้าไม่ใช่อนุกรม อนันต์นะครับ เราก็อาจจะถือว่ามันเป็นสูตรปิดละ แต่ว่าเพื่อให้เราสามารถใช้ใช้งานในอนาคตได้ เราก็เขียนได้อีกแบบหนึ่งที่ที่เป็นแบบที่เราจะต้องนำไปใช้นะครับ ก็คือหนึ่งลบ x กำลังห้าส่วนด้วยหนึ่งลบ x ตัวนี้ก็ใช้การหาผลรวมของอนุกรมเลขาคณิตนะครับ ตัวนี้เรามีพจน์ตั้งต้นก็คือหนึ่งแล้วก็ผลคูณร่วมคือ x นะครับ ก็แล้วก็พจน์สุดท้ายคือ x กำลังสี่แล้วก็จากสูตรที่เรียนตอนม.ปลาย แล้วก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งลบ x กำลังห้าส่วนด้วยหนึ่งลบ x ตัวถัดไปนะครับ จงหาฟังก์ชันก่อกำเนิดของลำดับหนึ่ง หนึ่ง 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 เป็นหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ในรูปของสูตรปิด ตัวนี้หนึ่งของหนึ่งตัวแรกคูณชนกับหนึ่งนะครับ คูณกับหนึ่ง หนึ่งตัวถัดไปคูณกับ x ตัวถัดไปคูณกับ x กำลังสองคูณกับ x กำลังสามคูณกับ x กำลังสี่นะครับ เราก็จะได้ว่า f(x) นะครับ ก็จะเท่ากับหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองบวก x กำลังสามบวก x x กำลังสี่เป็นอนุกรมอนันต์แบบนี้เรื่อยๆ ซึ่งเรารู้ว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เข้าใจสิ่งที่ผมเกริ่นตอนต้นให้เข้าใจขึ้นว่าบางครั้งนะครับในการหารูปสูตรปิดเนี่ยบางทีมันจะต้องขึ้นอยู่กับ x ด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้า x นะครับมีค่าสมบูรณ์น้อยกว่าหนึ่งเราจะได้ว่าตัวนี้ที่เราเคยเรียนอนุกรมเลขาคณิตอนันต์นะครับ ตัวนี้มันจะได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x เนาะซึ่งซึ่งมันไม่ได้เป็นจริงสำหรับทุกอันนะครับ ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมให้ x เป็นสองยังไงอันนี้ก็ต้องเป็นเป็นบวกใช่ไหมครับ จะบวกเป็นอนันต์หรือเป็นบวกเฉยๆก็ก็ต้องเป็นบวก แต่ว่าตัวนี้มันติดลบนะครับ มันแทนไม่ได้ถ้า x ไม่อยู่ในช่วงของการลู่เข้านะครับ แต่ว่าในคลาสการเรียนของ Combinatorics ไม่สน เราสนที่มันลู่เข้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บอกไปเลยว่าเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x แล้วเราก็จะเอาตัวนี้ไปใช้งาน จงหาฟังก์ชันก่อกำเนิดของลำดับ นะครับ มี n เลือกศูนย์ n เลือกหนึ่งจนกระทั่งถึง n เลือก n นอกนั้นเป็นศูนย์หมดนะครับ ตัวนี้ก็มันจะไปเจอกับอะไรบ้างตัวนี้หนึ่งคูณกับ x คูณกับ x กำลังสองเรื่อยๆจนกระทั่งถึง x กำลัง n นะครับ ดังนั้นออกมาก็จะเป็น f x เท่ากับ n เลือกศูนย์บวก n หนึ่งเลือก x บวกเรื่อยๆถึง n เลือก n คูณกับ x กำลัง n ตัวนี้คุ้นๆไหมครับว่าสามารถที่จะจัดรูปให้ออกมาเป็นอะไร ตัวนี้ได้ออกมาเป็นหนึ่งบวก x กำลัง n โดยทฤษฎีบททวินามที่เราเรียนมาก่อนหน้าแล้วนะครับ ถัดไปนะครับ จงหาฟังก์ชันก่อกำเนิดของลำดับสองกำลังศูนย์ สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสองในรูปของสูตรสูตรปิด ตัวนี้ก็จะได้ออกมา f x นะครับ เท่ากับหนึ่งบวก สอง x บวกสองกำลังสองคูณกับ x กำลังสองบวกสองกำลังสามคูณกับ x กำลังสามนะครับ ซึ่งก็จะเป็นออกมาเป็นหนึ่งบวก สอง x นะครับ บวกกับ สอง x ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ สอง x ทั้งหมดกำลังสามก็จะติดออกมาเหมือนกับอ่าไม่ได้เหมือนมันเป็นนะครับ มันเป็นอนุกรมเรขาคณิตที่มีตัวคูณร่วมคือ สอง x มีตัวแรกคือหนึ่งนะครับ เราก็สามารถหาได้ว่ามันมีสูตรหนึ่งส่วนหนึ่งลบ สอง x นะครับ หรือเราอาจจะมองในลักษณะว่าเราแทนตัวนี้นะครับ มันเป็นมันก็คล้ายกับตัวตัวนี้แหละ แต่ว่าพวกก้อนที่มันยกยกกำลังคือ สอง x นะครับ มันก็เลยแทนที่จะเป็น x มันก็เลยเป็น สอง x แทนนะครับ การดำเนินการทางพีชคณิตของอนุกรมกำลังที่เราศึกษาอนุกรมกำลังของฟังก์ชันต่างๆ เราศึกษาทำไมนะครับ ก็มีหลายเหตุผล เหตุผลอันหนึ่งก็ก็คือมันสามารถนำไปประมาณได้ และในการประมาณนะครับ เราสามารถที่จะหาการดำเนินการได้ค่าประมาณต่อเนื่องนะครับ แล้วก็การดำเนินการนั้นทำได้ง่าย เพราะว่ามันจะมีหลายอย่างที่คล้ายกับฟังก์ชันพหุนามหรือ polynomial นะครับ ตัวอย่างเช่นการบวกกันนะครับ ถ้า f(x) เท่ากับ summation ak คูณกับ x กำลัง k นะครับ แล้วก็ gx เท่ากับ bk คูณกับ x กำลัง k โดยที่ทั้งสองตัวไล่มาตั้งแต่ k เท่ากับศูนย์ถึง infinity f(x) บวกลบ gx นะครับ ก็เราก็ดู x กำลัง k นี่ก็เอามาบวกลบกันตัวต่อตัวเลยนะครับ ก็มันตัวข้างหน้าสัมประสิทธิ์ของ f(x) เป็น a k สัมประสิทธิ์ gx เป็น ของ xk เป็น bk ก็เอามาบวกบวกลบกันง่ายๆนะครับ fx กับ g gx คูณกันนะครับ เราก็ทำให้ได้ผลรวมดีกรีเป็น x กำลัง k มันเกิดจากอะไรบ้างก็เกิดจากพจน์ที่ มี aj คูณกับ x กำลัง j คูณกับ b k ลบ j คูณกับ x กำลัง k ลบ j นะครับ ซึ่งมันไอ้ x นี่มันจะ ยกกำลังสองตัวนี้เจอกันมันมันจะเป็น x กำลัง k แล้วก็ไล่ไล่ไปก็เหมือนกับใน พหุนามนะครับ ในการที่เอา c ไปคูณกับค่าคงที่นะครับ ก็ไปคูณ แต่ละตัวเลยนะครับ ในการ diff นะครับเราก็ไป diff ข้างในได้เลยนะครับ เอา diff ทะลุเครื่องหมาย summation ซึ่งการ diff ตัวตัวต่อตัวนะครับ diff ak ก็ได้เอามาเป็น ka กำลัง k อ่าขอขออภัย diff x กำลัง k ได้เอามาเป็น kx กำลัง k ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ integrate นะครับก็ integrate ทะลุเข้าไปตัวตัวต่อตัวเลย บางคนอาจอาจจะบอกว่าเอ้ยตัวนี้มันต้องมีบวก c เข้าไป นะครับ ก็จริงๆเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ ประการที่ห้า นะครับ โอเคเราไปดู ในการหาฟังก์ชันก่อกำเนิดของลำดับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ในรูปของสูตรสูตรปิด เรารู้ว่า f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก x กำลังสามบวก x กำลังสี่บางคนอาจจะใช้ อนุกรมการคำนวณของอนุกรมเลขาคณิต ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้อยากให้เราได้ได้เห็นการใช้ การเราแยก x กำลังสองออกมานะครับ x กำลังสองออกออกออกมาเหมือนกับ สูตรปิดตัวหนึ่งนะครับ x กำลังสองเป็นสูตรสูตรปิดหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองนะครับ มันก็คือ เราทราบแล้วว่ามันก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x ซึ่ง เราก็เอาสองตัวนี้มาดำเนินการคูณกันต่อก็ได้ออกมาเป็นตัวข้างล่างนะครับ ถัดไปจงหาฟังก์ชันก่อกำเนิดของหนึ่ง สอง สามในรูปของสูตร สูตรปิดนะครับ ใครที่ยัง ยังไม่เคยเห็นลองคิดก่อนนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้มันเราจะไปหาความสัมพันธ์ ที่อ่ารูปร่างหน้าตาเนาะมันก็จะออกมาเป็นหนึ่งบวก สอง เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ กำลังสามแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เฮ้ยตัวนี้นี่มันมีความสัมพันธ์กับอะไร ลองลองพอส แล้ว คิด ด้วยช่วงช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ถ้า พอ ถือว่าคิดพอพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็มาดูเฉลยกัน เอาละนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะดูว่าวิธีการทำอย่างไร ตัวนี้เริ่มจาก f(x) นะครับเท่ากับหนึ่งลบ หนึ่งส่วนหนึ่งลบ x นะครับซึ่งเรารู้แล้วว่าเท่ากับหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองบวก x กำลังสาม ทีนี้ในการที่เราต้องการที่จะให้ เครื่องหมายยกกำลังสองยกกำลังสามมันตกมาข้างหน้า คนที่เรียนแคลคูลัสแล้วก็จะรู้ว่า มันก็ได้จากการดิฟนะครับ การหาอนุพันธ์ หาอนุพันธ์ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นการหาอนุพันธ์พื้นฐานนะครับได้ออกมาเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ฟากขวานะครับหา ดิฟหนึ่งได้ศูนย์นะครับดิฟ x ได้ออกมาเป็นหนึ่งดิฟ x กำลังสองได้ออกมาเป็น สอง x ดิฟ x กำลังสามได้ออกมาเป็น สาม x กำลังสองนะครับดังนั้นเราก็เลยเลยได้ว่าไอ้เจ้าหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x กำลังสองนะครับเป็นฟังก์ชันก่อกำเนิดของลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ไปเรื่อยๆ คราวนี้ตัวนี้ซับซ้อนขึ้นนะครับก็ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้กับการนับจริงๆแต่ว่าให้เห็นการ ดำเนินการอะไรบางอย่างที่เราพยายามทำให้ได้ฟังก์ชัน ก่อกำเนิดที่ต้องการนะครับตอนนี้เป็นหนึ่ง สองกำลังสอง สามกำลังสอง สี่กำลังสองนะครับ มันก็ควรจะได้เป็นหนึ่งบวกสองกำลังสอง x บวกสามกำลังสอง x กำลังสอง บวกสี่กำลังสอง x กำลังสามแบบนี้ จะหาอย่างอย่างไรนะครับ คราวนี้จากสิ่งที่ เรารู้แล้วนะครับว่าหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งบวก สอง x บวก สาม x กำลังสองบวก สี่ x กำลังสาม แต่คราวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าดิฟดิฟอีก ดิฟอีกเนาะตัวนี้มันจะไม่ได้ออกมาเป็นสองกำลังสองมันจะได้แค่สองนะครับตัวนี้จะได้สามคูณสอง สี่คูณคูณสาม เลขชี้กำลัง มันน้อยเกินนะครับมันน้อยลงลงหนึ่งทำให้เวลาดิฟไป มัน มันไม่ได้ ตัวสัมประสิทธิ์ยกกำลังสองทำยังไงอ่ะเราก็ทำให้ไอ้ตัวชี้กำลังมันเท่ากับสัมสัมประสิทธิ์โดยการคูณ x เข้าไปนะครับ พอเอา x คูณเข้าไปนะครับมันก็ได้ออกมาตัวนี้คูณกับ x ได้ออกมาเป็น x บวก สอง x กำลังสองบวก สาม x กำลังสามบวก สี่ x กำลังสี่แล้วเราก็ดิฟนะครับ ดิฟตัวนี้ดิฟได้หนึ่งนะครับดิฟ x ได้หนึ่งดิฟ สอง x กำลังสองได้สองกำลังสอง x ดิฟ สาม x กำลังสามได้สามกำลังสอง x กำลังสองนะครับ ดิฟด้าน ซ้ายใช้สูตรผลหารนะครับของ การดิฟแบบใช้สูตรผลหารได้ออกมาเป็นหนึ่งบวก x ส่วนด้วยหนึ่งลบ x กำลังสามนะครับดังนั้นหนึ่งบวก x ส่วนด้วยหนึ่งลบ x กำลังสามเป็นฟังก์ชันก่อกำเนิด ของลำดับที่เราต้องการนะครับ มีฟังก์ชันก่อกำเนิดที่สำคัญอีกตัวก็คือหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองบวกเรื่อยๆนะครับ แล้วทั้งหมดยกกำลัง m หรือเขียนอยู่ในรูปของหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x ทั้งหมดกำลัง m นะครับตัวนี้ อ้างว่า นะครับ เป็น ฟังก์ชันก่อกำเนิดของลำดับ a ห้อย k นะครับ ที่เท่ากับ m บวก k ลบหนึ่งเลือก k นะครับ ทีนี้การพิสูจน์มีหลายอย่างเลยผมขอพูดถึงการ การพิสูจน์ เดียวนะครับ ในการก็คือถ้าสังเกตนะครับสังเกต f(x) ตัวนี้นะครับเราก็แยก วงเล็บไป มีหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองบวกเรื่อยๆนะครับอยู่ทั้งหมด m วงเล็บนะครับ ทีนี้ในการที่เราจะหาออกมา ว่า x กำลัง k มันได้อย่างไรนะครับมันก็ได้ออกมาจากอะไรเอ่ย มันได้ออกมาจาก x กำลัง a หนึ่ง จาก วงเล็บแรก x กำลัง a สอง วงเล็บถัดไปนะครับจนถึง x ยกกำลัง am นะครับ ในวงเล็บสุดท้ายนะครับให้ได้ออกมาเป็น x กำลัง k ที่ต้องการทีนี้ไอ้เจ้า a หนึ่ง a สอง am ที่เป็นไปได้ทั้งหมด มีกี่แบบนะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็นสมการของเราก็คือ a หนึ่งบวก a สองบวกเรื่อยๆถึง am เท่ากับ k นะครับโดย ai ทั้งหลายนะครับเป็นจำนวนเต็ม ไม่ลบ ซึ่งเราก็ทราบแล้ว จากอะไรครับจากปัญหาการแจกจ่ายว่า ตัวนี้วิธีในการเลือก มันจะมีทั้งหมดก็คือ m บวก k ลบหนึ่งเลือก k นะครับมันก็จะได้ออกมาไอ้เจ้า x กำลัง k มันมีทั้งหมดเท่ากับ เท่านี้ซึ่งก็คือตัวนี้ก็คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง k นะครับดังนั้นเราก็จะได้สิ่งที่ต้องการ สำหรับตัวอื่นนะครับก็อาจจะใช้ทวินามนะครับทฤษฎีบททวินามในลักษณะที่เป็นแบบขยายนะครับ หรืออาจจะหา อนุพันธ์แต่ว่าผมขออนุญาตไม่กล่าวกล่าวถึงนะครับ สรุปสำหรับคลิปแรกนะครับ สูตรที่เกี่ยวข้องกับฟังก์ชันก่อกำเนิดนะครับ ก็ ก็จะมีตัว ตัวแรกนี้นะครับ ก็เหมือนกับอนุกรมเลขาคณิต แบบจำกัด แล้วก็มีอนุกรมเลขาคณิตแบบอนันต์นะครับ แล้วก็มีทฤษฎีบททวินาม แล้วก็ตัวที่เพิ่งเรียนสดๆร้อนๆนะครับ หนึ่งส่วนหนึ่งลบ x กำลัง n จะได้ว่าพจน์นะครับ จะตัวนี้ สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง k ก็คือ k บวก n ลบหนึ่งเลือก k นะครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีบทที่ จะนำไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการ นับนะครับ ซึ่งเราจะกล่าวถึงใน คลิปต่อไป